ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
ถอดรหัสคำพูด ธรรมนัส ปิดฉากซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า กับดราม่าคำวิจารณ์ เมื่อชัยชนะในสนาม สวนทางกับเสียงสะท้อนนอกสนาม ไทยควรไปต่อทางไหน สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพทุกท่าน กลับมาพบกับผม ลุงเชาณเมืองคอน คนเดิมคนนี้ ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอน ทางช่อง Talk Podcast Thailand วันนี้อากาศทางภาคใต้บ้านลุงอาจจะมีฝนโปรยๆบ้าง แต่บรรยากาศการเมืองและการกีฬาในเมืองหลวงและทั่วประเทศกลับร้อนแรงเหลือเกินครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวที่ค้างคาใจใครหลายคน ลุงเชาขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ใจดี และมองเห็นอนาคตของลูกหลานเรา โรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย ที่นี่เขาไม่ได้สอนแค่ตำรานะครับ แต่เขาสอนให้เด็กๆคิดเป็น ทำเป็น และมีวินัยแบบสากล ขอบคุณที่ร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปกับลุงเชาครับ พี่น้องครับ ลุงอยากถามคำถามหนึ่งทิ้งไว้ให้พวกเราได้คิดกันเล่นๆ ระหว่างที่จิบกาแฟหรือขับรถอยู่ตอนนี้ คุณคิดว่าคำวิจารณ์คือศัตรูที่คอยขัดขวางการทำงาน หรือเป็นกระจกวิเศษที่ช่วยบอกว่าหน้าตาเราสะอาดดีหรือยัง ประเด็นนี้มันเริ่มมาจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของท่านรออธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี ที่ท่านออกมาพูดถึงภาพรวมของงานซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพ และกำลังจะมีพิธีปิดในค่ำคืนนี้ มีประโยคหนึ่งที่ฟังแล้วต้องสะดุดครับ ท่านบอกว่า คนไม่ทำงานไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ โห ประโยคนี้ลุงฟังแล้วต้องขอหยิบมาขยี้ เอ้ย หยิบมาวิเคราะห์ให้พี่น้องฟังกันหน่อยว่า เบื้องหลังความคิดนี้มันคืออะไร เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ ที่พรรคกล้าธรรม ท่านธรรมนัสได้พูดถึงความสำเร็จของสมาคมกีฬาทางน้ำที่ท่านดูแล คว้ามาได้ตั้ง สิบเอ็ด เหรียญทอง นี่คือเรื่องน่ายินดีครับ ลุงขอแสดงความเสียใจกับคู่แข่ง และขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับลูกหลานนักกีฬาไทย สิบเอ็ด เหรียญทองไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ แต่มันคือหยาดเหงื่อและการฝึกฝนที่หนักหน่วง แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ในขณะที่นักกีฬาเราชนะ แต่เสียงวิจารณ์เรื่องการจัดการแข่งขันในภาพรวมกลับดังเซ็งแซ่เหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความพร้อมของสนาม การอำนวยความสะดวก หรือแม้แต่ระบบการจัดการบางอย่างที่ดูจะติดขัดไปบ้าง ท่านธรรมนัสท่านก็ยอมรับนะครับ ว่ามีข้อผิดพลาด และท่านก็บอกว่ายินดีถอดบทเรียน แต่มันก็พ่วงมาด้วยความน้อยอกน้อยใจในฐานะคนทำงานว่าแหมคนที่เขาทำเต็มที่ เขาก็อยากได้กำลังใจมากกว่าคำตำหนิเพียงอย่างเดียว พี่น้องครับ มาฟังลุงวิเคราะห์ตรงนี้ให้ลึกเข้าไปอีกนิด ในมุมมองของลุงเชา การจัดซีเกมมันไม่ใช่เรื่องการวิ่งแข่งหรือเตะบอลนะครับ แต่มันคือการโชว์ศักยภาพของประเทศ มันคือเศรษฐกิจปากท้องครับ พ่อค้าแม่ค้าตั้งแต่อาหารตามสั่งข้างสนาม ไปจนถึงโรงแรมระดับ ห้า ดาว เงินสะพัดไปเท่าไหร่ในสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ในอีกมุมหนึ่ง สังคมไทยในยุค สองพันยี่สิบห้า คือสังคมที่ตื่นตัวเรื่องความโปร่งใสและคุณภาพ ประชาชนเขาเสียภาษีครับ เขาก็อยากเห็นงานที่จัดออกมาแล้วดูดี สมศักดิ์ศรีเมืองไทย ดังนั้นคำวิจารณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ ลุงมองว่ามันไม่ใช่การจ้องจับผิดเพื่อทำลายกันเสมอไปหรอกครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนจากเจ้าของบ้านที่อยากให้บ้านตัวเองดูดีในสายตาแขกบ้านแขกเมือง ท่านธรรมนัสบอกว่าทูตหลายประเทศโทรมาชม อันนี้ลุงเชื่อครับ เพราะคนไทยเราเก่งเรื่องน้ำใจและการต้อนรับหรือ hospitality แต่เราต้องยอมรับว่ามาตรฐานโลกกับมาตรฐานไทยๆ บางครั้งมันยังมีช่องว่าง การที่ผู้นำบอกว่าจะน้อมรับมาปรับปรุง ลุงถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ แต่อยากให้ปรับจริง ไม่ใช่ปรับแค่คำพูด เพื่อให้พ้นดราม่าไปวันๆ พูดถึงเรื่องคำวิจารณ์ ลุงนึกถึงคำคนโบราณที่เขาบอกว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แต่ลุงขอเติมให้อีกนิดว่า ความสง่างามของคนอยู่ที่การยอมรับความจริง วันนี้ลุงมีกลอนบทหนึ่งตั้งใจแต่งมาฝากพี่น้อง และท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายที่กำลังทำงานเพื่อชาติอยู่ตอนนี้ อันคนทำงานย่อมผิดพลาดเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนพฤกษาย่อมมีใบที่เหี่ยวเฉา แต่หากปิดหูไม่ฟังใครในตัวเรา จะเห็นเพียงเงาที่หลอกตนว่าพ้นภัย คำติชมคือลมที่หนุนส่ง ให้ไทยยืนยงสง่ากว่าที่ไหน เหรียญทองแขวนคอบอกชัยชนะของหัวใจ แต่การแก้ไขบอกวุฒิภาวะของผู้นำ พี่น้องครับ วันนี้ซีเกมจบลงแล้ว แสงไฟในสนามอาจจะดับลงไป แต่งานของประเทศไทยยังไม่จบครับ เรายังมีวิกฤตเศรษฐกิจปากท้องที่ต้องแก้ มีความขัดแย้งทางการเมืองที่ต้องสมาน ลุงอยากเห็นคนทำงานทุกคน ไม่ใช่แค่ท่านธรรมนัส แต่นักการเมืองทุกพรรค ข้าราชการทุกระดับ เปิดใจรับฟังเสียงชาวบ้าน เหมือนฟังเสียงปรบมือในสนามกีฬาครับ ถ้าเราฟังแต่คำชม เราจะหลงทาง แต่ถ้าเราฟังคำติ เราจะเห็นทางเดินที่ปลอดภัย ลุงเชื่อมั่นว่าคนไทยเรามีศักยภาพครับ หากเราเอาความตั้งใจของคนทำงาน บวกกับปัญญาจากคำวิจารณ์ ประเทศไทยเราจะก้าวไปสู่ระดับสากลได้อย่างภาคภูมิใจจริงๆ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ลุงขอส่งกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนนะครับ พวกคุณคือฮีโร่ตัวจริง และขอส่งกำลังใจให้คนทำงานทุกคนด้วยครับ เหนื่อยได้ พักได้ แต่อย่าเพิ่งท้อ และที่สำคัญ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ลมหนาวมาแล้ว รักษาสุขภาพกาย สุขภาพใจให้แข็งแรง พบกับลุงเชาณเมืองคอนได้ใหม่ในตอนหน้า ลุงจะหยิบเรื่องราวที่ซับซ้อนมาย่อยให้ฟังง่ายๆ สไตล์เพื่อนคุยเพื่อนครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย